ขณะที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุงค่ะ จัดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day ครั้งที่ 1 ค่ะ นายธราวุฒิช่วยเกิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day ครั้งที่ 1 ณ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาหมู่ที่ 5 ตำบลท่าแคอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงค่ะ
โดยในปัจจุบันประเทศไทยก็ประสบกับปัญหาหมอกควัน ปกคลุม และก็ฝุ่นละอองทำให้เกิดมลพิษทางอากาศหรือว่าที่เรียกว่า PM 2.5 ค่ะ สาเหตุหลักมาจากการเผาในที่โล่ง ทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่การเกษตร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน รวมทั้งส่งผลเสียต่อการทำอาชีพการเกษตรโดยตรง คือทำให้ดินเสื่อมโทรมขาดความอุดมสมบูรณ์ ต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตที่ได้รับต่ำ รัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยประกาศห้ามเผา หยุดเผา หยุดฝุ่น เพื่อคุณเพื่อเราค่ะ
ทั้งนี้จังหวัดพัทลุงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าวที่ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันป้องกันระงับแก้ไขจึงได้ขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงผู้นำชุมชนและเกษตรนะคะเร่งประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ที่ได้จากกิจกรรมให้เกษตรกรงดเผาในพื้นที่การเกษตรและนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าลดต้นทุนการผลิตสร้างรายได้และเชื่อมโยงเครือข่ายในการบริหารจัดการพื้นที่และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยภายในงานนะคะมีฐานการเรียนรู้ต่างๆที่ให้ความรู้สร้างความเข้าใจและเป็นการปรับทัศนคติของเกษตรกรเพื่อลดปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรในท้องที่ตำบลท่าแคและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดนิทรรศการในครั้งนี้ด้วยค่ะ